คุณเคยรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตของคุณหรือเปล่า แล้วถ้าคุณสามารถสลับชีวิตกันกับเพื่อนสนิทสักคนได้หนึ่งวัน คุณอยากจะลองดูไหม แต่ไม่รับประกันนะว่าจะได้สลับกันแค่วันเดียวจริงๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Madam Movie ตอนนี้ก็เป็นตอนที่2แล้วกับการสปอยซีรีส์ชุดนี้ และตอนนี้จะนำเสนอเรื่องราวของเจคอบ ลูกชายของลอเรต้า แล้วก็เป็นพี่ชายของโคที่อยู่ใน EP ที่1 หากคุณพร้อมแล้วก็ไปกันเลยกับ Tales from the Loop ตอน Transpose เริ่มเรื่องมาที่ตัวละครหลักของ EP นี้นะคะ เขาก็คือเจคอบ พี่ชายเพียงคนเดียวของโค เจคอบเขาเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของชีวิต นั่นก็คือหลังจากการจบการศึกษาในระดับชั้นนี้ เขาจะต้องเลือกเส้นทางเดินอนาคตของชีวิต ว่าเขาจะเข้าไปทำงานใน The Loop สถาบันวิจัยเชิงฟิสิกส์ที่ปู่ของเขาเป็นคนก่อตั้ง อีกทั้งพ่อแม่ก็ยังคาดหวังให้เขาเข้าไปทำงานในที่นั่นกับพวกเขาด้วย เจคอบเป็นเด็กหนุ่มที่เรียนเก่งพอตัวอยู่แล้ว สมกับที่สมาชิกในครอบครัวนี้ทำงานในสถาบันแห่งนี้กันหมดทุกคน แต่สิ่งที่เขาสนใจและรัก มันกลับกลายเป็นการวาดรูปซะมากกว่า เจคอบมีนิสัยที่ไม่ค่อยกล้าพูดในสิ่งที่เขาต้องการสักเท่าไหร่ แม้กระทั่งกับเมย์ผู้หญิงเอเชียที่เขาแอบหลงรัก เขาก็ยังแทบไม่เคยได้พูดกับเธอเลย ดูเหมือนว่าจะมีก็แต่แดนนี่ เพื่อนสนิทของเขาเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ แดนนี่คือเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเจคอบ เขาเป็นชายหนุ่มที่หน้าตาดีแต่เรียนไม่ค่อยเก่ง เวลาสอบต้องขอแอบลอกข้อสอบจากเจคอบเสมอ เขาก็จะตอบแทนเพื่อนด้วยการเป็นพี่เลี้ยงสอนเล่นอุปกรณ์เสริมกล้ามเนื้อให้กับเจคอบ เพื่อเขาจะได้มีหุ่นเท่ๆแบบแดนนี่บ้าง เจคอบเป็นลูกของครอบครัวที่มีฐานะ เขาแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากตั้งใจเรียนก็พอแล้ว แต่ผิดกับแดนนี่ที่ฐานะทางครอบครัวของเขาไม่ค่อยจะดีนัก เขาจึงต้องทำงานพิเศษขายแรงงานบ้างในช่วงวันหยุด เย็นวันนี้พวกเขามาเล่นกีตาร์กันตามประสาหนุ่มๆ พวกเขาก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสาวๆ แดนนี่จะโยนหินถามทางเจคอบเรื่องที่เขาตกลงจะจีบเมย์หรือเปล่า เจคอบผู้ที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยก็ตอบเพียงแค่ว่าก็อาจจะ แดนนี่จึงรู้ทันทีว่าคำตอบแบบนี้ของเจคอบมันก็หมายความว่าเขาคงไม่มีวันกล้าเข้าไปจีบเธอแน่ๆ เจคอบจะเปลี่ยนเรื่องไปถามถึงลอเรนซ์ผู้หญิงของแดนนี่บ้าง แดนนี่ก็จะตอบแค่ว่าเธอโอเค แต่เธอก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่ฉลาดแบบเมย์ เจคอบสงสัยว่าทำไมแดนนี่ถึงไม่ตกลงเป็นแฟนกับใครสักคน เพราะเขาก็เป็นที่หมายปองของสาวๆมากมาย แดนนี่เขาก็จะตอบว่าเรื่องของผู้หญิงมันไม่สำคัญเท่ากับหลังจบการศึกษาแล้วพวกเราจะได้เข้าไปทำงานใน The Loop แล้วเรื่องในโรงเรียนก็จะกลายเป็นอดีตไปและตอนนี้เขาก็เริ่มมีคนทาบทามตำแหน่งงานใน The Loop ให้กับเขาแล้วเจคอบจะมีสีหน้าที่ครุ่นคิดแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ คืนนี้เจคอบทานอาหารค่ำกับครอบครัว พอจะพูดกับเขาเรื่องที่เร็วๆนี้เขาจะจบการศึกษาแล้วและถามเขาเรื่องการเข้าไปทำงานใน The Loop เจคอบจะมีท่าทีอ้ำอึ้งและคิดในใจว่านี่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการในอนาคตแม่จึงถามขึ้นมาบ้างว่าคิดไว้แล้วหรือยังว่าอยากจะทำอะไรในอนาคต เจคอบเกือบจะเปิดปากบอกพ่อแม่อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรกันแน่แต่แม่ก็ได้ย้ำคำถามเดิมว่าลูกอยากทำอะไรในอนาคตที่ The Loop เจคอบจึงตอบไปว่าเขาอยากเป็นนักวาดรูปพ่อจะบอกกับเขาว่าสามารถวาดรูปเป็นงานอดิเรกได้ไม่มีปัญหา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เจคอบต้องการเขาอยากเป็นนักวาดรูปมืออาชีพและเขาก็ไม่ได้ต้องการเข้าไปทำงานใน The Loop แต่เขาก็ไม่สามารถพูดมันออกมาได้อย่างชัดเจนอาจจะเป็นเพราะด้วยท่าทีของพ่อที่ตั้งความหวังกับเขาเอาไว้มากว่าเขาจะต้องเข้ามาสืบทอดงานวิจัยที่ปู่ของเขาเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาก่อนนอนคืนนี้เจคอบยังคงนั่งวาดรูปเล่นและให้คำแนะนำในการวาดรูปกับโคตามภาษาพี่ชายสอนน้องส่วนเขาก็กำลังวาดภาพเหมือนของเมย์ผู้หญิงที่เขาแอบชอบเอาไว้ในสมุดสเก็ตภาพส่วนตัว วันต่อมาแดนนี่กำลังทำงานพิเศษทาสีโรงนาเก่าๆอยู่เจคอบที่อยู่บ้านเบื่อๆแล้วก็ว่างๆจึงได้มาหาเขาเจคอบแกล้งแซวแดนนี่ว่าเขาทาสีไม่เนียนเลยแดนนี่เหมือนจะเคืองๆนิดๆและจะถามกับเจคอบว่าอยากจะมาแลกชีวิตกันไหมล่ะเจคอบจะมาชวนแดนนี่พักพวกเขาก็เลยไปนั่งคุยเล่นกัน พวกเขาเดินคุยกันไปเรื่อยๆจนเข้าไปในป่าที่เงียบเหงาพวกเขาเล่นต่อสู้กันและตะโกนโหวกเวกทำเสียงดังกันอยู่แค่สองคนหนังจะฉายให้เราเห็นว่ามันได้มีหุ่นยนต์ใน EP ที่1ได้มาแอบยืนดูพวกเขาอยู่ในป่านี้เช่นกันเมื่อพวกเขาเดินเข้าไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาได้เดินมาเจอเข้ากับวัตถุทรงกลมประหลาดที่ดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานานด้วยความซนของเด็กหนุ่มแดนนี่ยุยงให้เจคอบเข้าไปสำรวจดูข้างในเมื่อเจคอบเข้าไปข้างในเขาก็เกิดความหน้ามืดแล้วภาพก็ตัดเลยทันที เมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นมา เจคอบได้พบว่าตัวเองมานอนอยู่ที่พื้นข้างนอก ข้างหน้าวัตถุทรงกลมนั่น และเขาก็ได้มองเห็นร่างของตัวเองกำลังจะปีนออกมาจากมัน ใช่แล้วตอนนี้เจคอบได้สลับร่างกันกับแดนนี่ พวกเขาก็เกิดความงงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เจคอบในร่างของแดนนี่ก็ตกใจมาก เขาพยายามตะโกนเรียกคนมาช่วย แต่แดนนี่ในร่างของเจคอบก็ได้ห้ามเอาไว้ แล้วขอทดสอบดูอีกทีแดนนี่ในร่างของเจคอบลองย้อนกลับเข้าไปข้างใน และทั้งสองก็ภาพตัดสู่ความมืดอีกครั้ง เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาก็จะพบว่าตัวเองได้กลับเข้ามาอยู่ในร่างเดิมแล้ว ตอนนี้พวกเขาได้รู้แล้วว่านี่มันคือเครื่องสลับร่างมนุษย์ และมันก็น่าสนใจมากๆ แดนนี่จึงเกิดไอเดียชวนเจคอบสลับร่างกัน ขอลองไปใช้ชีวิตของกันและกันดูหนึ่งวัน เจคอบเหมือนไม่ค่อยอยากจะทำ แต่สุดท้ายเขาก็ยอมตามใจเพื่อน ตอนนี้จะขอเรียกเจคอบในร่างของแดนนี่ว่าเจคอบ แล้วจะเรียกแดนนี่ที่อยู่ในร่างของเจคอบว่าแดนนี่ไปเลยก็แล้วกันนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและลิ้นพันกัน เจคอบได้ชวนแดนนี่วิ่งแข่งกันกลับเข้าเมือง นี่เป็นครั้งแรกที่เจคอบสามารถวิ่งแข่งชนะแดนนี่ได้ เพราะตอนนี้เจคอบเข้ามาอยู่ในร่างของชายผู้มีกล้ามเนื้อแข็งแรง แล้วก็ใช้แรงงานบ่อยๆ อย่างร่างของแดนนี่ เจคอบตะโกนออกมาด้วยความดีใจต่อชัยชนะของเขา แต่ผิดกับแดนนี่ที่อยู่ในร่างของชายที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย อย่างร่างของเจคอบ เพียงแค่วิ่งระยะสั้นๆ ก็กลับเหนื่อยหอบขนาดนี้ ระหว่างทางกลับเข้าเมืองพวกเขาไปยืนสำรวจใบหน้าใหม่ของกันและกันที่กระจกหน้าต่างร้านค้า พวกเขาคุยกันว่าจะมีใครจับพวกเขาได้หรือเปล่า สักพักปู่รัช ผู้อำนวยการเดอะลูปและเป็นปู่ของเจคอบก็เดินเข้ามาทักทายพวกเขา แดนนี่จึงต้องตีเนียนยืนคุยกับปู่ของเจคอบ และแนะนำให้ปู่รู้จักกับเพื่อนของเขา เมื่อปู่เดินจากไป แดนนี่จะแซวเจคอบว่าคุณปู่คงจะมีตำแหน่งงานดีๆ มารอรองรับหลานรักอย่างเจคอบอยู่ที่เดอะลูปแน่ๆ เจคอบเขาก็จะบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไม่สนใจด้วย ต่อมาพวกเขาก็ได้เดินคุยกันไปถึงเรื่องที่พวกเขาจะต้องรู้เกี่ยวกับครอบครัวของกันและกัน เพื่อความเนียนในการปลอมตัว พวกเขาได้เดินทางมาถึงบ้านของเจคอบก่อน เจคอบจะขอให้แดนนี่อย่ารื้อค้นของของเขาเด็ดขาด และอย่าหาเรื่องเดือดร้อนให้กับเขา แดนนี่ตอบตกลงและจะขอตัวกลับเข้าไปในบ้าน ก่อนจะเข้าไปข้างในเขาก็สั่งให้เจคอบกลับไปทาสีที่โรงนาต่อด้วย เพราะเขาเองก็ไม่อยากมีปัญหาเช่นกัน ตัดมาที่โรงนาไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว เจคอบยังคงทาสีโรงนาอยู่ สักพักลอเรนผู้หญิงที่แอบชอบแดนนี่ก็ได้เดินเข้ามาทักทายเขา เธอจะชวนเขาคุยและขอให้เขาเข้าไปในโรงนากับเธอ เจคอบเดินตามเธอเข้าไป แล้วลอเรนซ์จะเริ่มยั่วยวนเจคอบ เพราะเธอดูไม่ออกว่าเขาไม่ใช่แดนนี่ตัวจริง เจคอบไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไร จึงต้องปล่อยตัวให้เลยตามเลยไป เจคอบกลับมาที่บ้านของแดนนี่ เขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะคุยกับแม่ที่กำลังนั่งเล่นอยู่กับน้องสาวหูหนวกของแดนนี่ เพราะเขาใช้ภาษามือไม่เป็น เมื่อเจคอบเข้ามาอาบน้ำ เขาได้สำรวจดูรูปร่างที่เปลือยเปล่าของแดนนี่ และรู้สึกได้ว่าร่างกายของเพื่อนรักนี้ปกคลุมไปด้วยกล้ามเนื้อ ที่โต๊ะอาหารค่ำแม่ของแดนนี่จะคุยกับเขาเรื่องงานในอนาคต หลังจบการศึกษาเธอขอให้เขาตัดสินใจจะไปทำงานกับลุงที่เหมืองถ่านหิน เธอบอกกับเขาว่าเธอเสียใจจริงๆที่เกรดการเรียนของแดนนี่ไม่ดีพอที่จะเข้าไปทำงานใน The Loop ถึงแม้ว่าเขาอยากจะเข้าไปทำงานที่นั่นมากแค่ไหนก็ตาม ตอนนี้เจคอบจะได้รู้แล้วว่าแดนนี่โกหกเขาเรื่องที่เขาได้อ้างว่าเขาโดนเรียกตัวจาก The Loop คืนนี้ที่ห้องนอนเจคอบจะได้รู้ว่าแดนนี่มี roommate เป็นแมงมุมสายพันธุ์ยักษ์ที่เขาได้เลี้ยงมันเอาไว้ในห้องนอน แล้วมันก็ทำให้เจคอบรู้สึกขยะแขยงเอามากๆ เขาก็เลยเอามันไปปล่อยกลับเข้าตู้ของมัน ก่อนที่เขาจะเข้านอน เขาก็ได้ยินเสียงของพ่อแม่ของแดนนี่กำลังทะเลาะกันเสียงดัง อยู่ทางด้านล่าง พ่อจะต่อว่าแม่เรื่องที่เธอพยายามยัดเยียดการทำงานในเหมืองหินให้กับแดนนี่ พ่อไม่อยากให้ลูกชายของเขาต้องมีชีวิตที่ตื่นเช้าแล้วออกไปทำงานที่เขาเกลียดทุกวัน เจคอบจะปิดประตูห้องแล้วก็เข้านอนไป เพราะนี่มันไม่ใช่ปัญหาของเขา วันต่อมาเขาทั้งสองได้มาพบกันที่โรงเรียน พวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านของพวกเขาให้กันและกันฟัง เจคอบจะขอให้แดนนี่กลับมาเข้าร่างคืนได้แล้ว แต่แดนนี่เขาจะขออยู่ในร่างของเจคอบต่ออีก1วัน แล้วมันก็คงจะไม่มีอะไรแตกต่างหรอกใช่ไหมเพื่อน เจคอบจะถามเขาว่าแล้วคืนนี้จะให้ตอบแม่ของเขาว่าอะไรถ้าเธอถามถึงเรื่องการตอบตกลงไปทำงานในเหมืองกับลุง แดนนี่ตอบว่าเขาไม่อยากทำงานที่มือเปื้อนดินโคลนแบบนั้น และขอให้เจคอบปฏิเสธแม่ไปซะ เจคอบจะถามว่าถ้าเขาพูดแบบนั้นกับแม่ของแดนนี่ และเขาจะได้อะไรเป็นการตอบแทน เย็นวันนั้นเจคอบต้องไปทำงานทาสีแทนแดนนี่ที่โรงนาต่อ แล้วเขาก็สังเกตเห็นแดนนี่ที่กำลังเดินอยู่กับเมย์หญิงสาวเอเชียที่เขาแอบหลงรักจากที่ไกลๆ เจคอบเดินตามไปแอบดูพวกเขา และเขาก็ได้เห็นว่าแดนนี่ใช้ร่างกายของเขาจูบกับเธอ เจคอบจะโมโหมากๆและกลับมาพังกระป๋องสีท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นตอนนี้เจคอบจะรู้ตัวแล้วว่าเขาไม่ได้อยากอยู่ในร่างของแดนนี่ และเขาก็อยากได้ชีวิตของเขาคืน เขาได้วิ่งกลับไปที่บ้านจริงๆของเขาเพื่อไปทวงสิทธิ์กับแดนนี่แดนนี่ที่นอนฟังเพลงสบายใจเฉิบก็ตกใจกับการมาของเจคอบ ตอนนี้แดนนี่จะสารภาพออกมาว่าเขาไม่อยากกลับไปอยู่ในร่างเดิมแล้วต้องก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมเข้าไปทำงานในเหมืองหินอย่างไม่มีทางเลือกเขาต้องการชีวิตของเจคอบผู้เป็นหลานชายของผู้ก่อตั้งสถาบันเดอะลูปที่มีอนาคตดีๆมารออยู่ข้างหน้าแล้วเพราะเขาก็ไม่อยากมีมือที่เปื้อนดินโคลนไปตลอดชีวิต เมื่อเจคอบได้ฟังแบบนั้นเขาจะเข้าไปต่อยกับแดนนี่ พ่อของเจคอบจะเข้ามาห้ามและไล่แดนนี่ออกไปเจคอบในร่างของแดนนี่จึงต้องเดินจากไปอย่างไม่มีทางเลือกเจคอบที่กำลังโมโหกับการกระทำของเพื่อนอย่างมากทั้งเรื่องแย่งผู้หญิงและยังมาขโมยชีวิตของเขาไปอีก เจคอบเดินลึกเข้าไปในป่าตรงไปยังเครื่องสลับร่างเครื่องนั้นอีกครั้ง ระหว่างทางเราจะได้เห็นหุ่นยนต์ใน EP ที่1กำลังแอบมองเขาอยู่บริเวณใกล้ๆเจคอบเดินมาถึงเครื่องสลับร่างแล้วเขาจะเข้าไปข้างในแล้วความมืดก็มาปกคลุมสติของเขาแล้วภาพก็จะตัดไป คืนนี้แดนนี่ที่นั่งเล่นอยู่ในห้องนอนก็ได้พบว่าเจคอบชอบการวาดรูปมากแล้วเขาก็ได้พบเข้ากับภาพวาดของเมย์ที่เจคอบเคยแอบวาดเอาไว้เขาจะฉีกมันออกมาเก็บไว้กับตัว เช้าวันต่อมาที่โรงเรียนลอเรนซ์จะมาหาแดนนี่ถามหาเจคอบ เพราะครอบครัวของเขาบอกว่าเขาไม่ได้กลับบ้านเมื่อคืนนี้แดนนี่จะทำท่าทีไม่ค่อยอยากจะสนใจเพื่อนแล้วบอกกับเธอว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจคอบหนีไปอยู่ที่ไหน และขอให้เธอไม่ต้องเป็นห่วง ช่วงพักกลางวันแดนนี่จะแอบมานั่งจูจี in love อยู่กับเมย์และเขาจะมอบภาพวาดของเจคอบให้กับเธอ เธอก็จะดีใจมากและประทับใจในฝีมือการวาดภาพของเขา เมื่อแดนนี่จ้องมองไปที่ภาพวาดเขาก็เห็นลายเซ็นของเจคอบเพื่อนรักแล้วเขาก็จะเกิดความรู้สึกผิดขึ้นมาในจิตใจ เขาจึงเดินออกตามหาเจคอบและเขาคิดว่าเขาจะเจอเพื่อนรักได้ที่ไหน เมื่อเขาเดินมาถึงเครื่องสลับร่างเขาก็ต้องออกวิ่งแล้วร้องตะโกนขอความช่วยเหลือฉุกเฉินเลยทันที ภาพจะตัดมาที่โรงพยาบาล แดนนี่เดินเข้าไปเยี่ยมร่างของตัวเองที่นอนโคม่าอยู่ นี่เป็นครั้งแรกที่แดนนี่ได้พบกับพ่อแม่ที่แท้จริงของเขา หลังจากที่เขาตัดสินใจขโมยชีวิตของเจคอบไป ตอนนี้เขาไม่สามารถหันหลังกลับไปได้อีกแล้ว พ่อแม่ของเขาจะถามคำถามต่างๆนานา โดยที่เขายังต้องแสดงต่อไปว่าเขาคือเจคอบ แล้วบอกได้แค่ว่าเขาเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น เขาจะเดินหันหลังจากพ่อแม่ของเขาไป ต่อมาเขาจะเดินเข้าไปในป่าสถานที่ตั้งของเครื่องสลับร่าง เขาจะเห็นว่ามันได้มีเจ้าหน้าที่มาทำการรื้อถอนและทำลายเครื่องนี้แล้ว นั่นก็หมายความว่าต่อไปนี้จะไม่มีใครได้เข้าไปข้างในได้อีก แดนนี่รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาก็มาไกลเกินกว่าจะถอนตัวแล้ว ตอนนี้เขาจะต้องดำเนินชีวิตต่อไป และต่อไปนี้เขาจะกลายเป็นเจคอบโดยสมบูรณ์ คืนนี้เขาจะแอบย่องเข้าบ้านเดิมของตัวเอง เพื่อไปเอาแมงมุมเพื่อนรักตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ในชีวิตของเขา เขาจะเดินผ่านห้องนั่งเล่นที่มีน้องสาวผู้เป็นใบ้นั่งอยู่เพียงลำพัง เธอหันมามองที่เขา เธอเองก็คงแปลกใจว่าเพื่อนรักของพี่ชายเข้ามาทำอะไรในบ้านหลังนี้ แดนนี่จะสื่อสารกับเธอด้วยภาษามือ เขาจะบอกกับเธอว่าเขายังคงเป็นพี่ชายที่อยู่ใกล้ๆกับเธอเสมอ และเขาก็จะเดินจากบ้านหลังนี้ไป หลายวันต่อมาร่างที่แท้จริงของแดนนี่ก็ยังคงนอนโคม่าและไม่มีท่าทีจะดีขึ้น ที่ห้องอาหารในบ้านของครอบครัวเจคอบ แม่ได้เริ่มถามคำถามนั่นอีกครั้ง ว่าเขาตัดสินใจเรื่องงานในอนาคต หลังจากจบการศึกษาแล้วหรือยัง พ่อไม่มีท่าทีว่าจะสนใจในคำตอบของลูกชาย เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าลูกชายคนนี้ยังคงอยากจะเป็นนักวาดรูปอยู่ดี แต่แล้วแดนนี่ก็ได้ตอบคำถามออกมาอย่างเต็มเสียง ว่าเขาต้องการจะเข้าไปทำงานใน The Loop เหมือนกับพ่อแม่ และนี่คือคำตอบที่พ่อต้องหันหน้ากลับมาชื่นชมเลยว่า ลูกชายได้เลือกสิ่งที่ถูกต้องกับชีวิตแล้ว แล้วเรื่องวาดรูปลูกก็สามารถวาดมันเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อเขามีเวลาว่าง แดนนี่เขาจะตอบไปว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้สนใจในการวาดรูปอีกต่อไปแล้ว คำตอบของเขาทำให้พ่อแม่ของเจคอบดีใจกับคำตอบของเขาเป็นอย่างมาก และพ่อยังบอกต่ออีกว่าปู่ของเขาจะต้องภูมิใจมากแน่ๆ คืนนี้บรรยากาศของมื้อค่ำอบอวลไปด้วยความปลื้มปิติของพ่อแม่ แต่เดนนี่กลับนั่งทำหน้าเหมือนคนอมทุกข์แปลกๆ จนแม่ต้องถามออกมาว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า แดนนี่ก็จะตอบว่า เขากำลังคิดถึงเพื่อนรัก คืนนี้ที่ห้องนอนแดนนี่จะนอนไม่หลับ เขายังคงนอนพลิกตัวไปมาและได้ยินเสียงแว่วและคิดถึงเสียงหัวเราะของเขาและเจคอบในตอนที่พวกเขาได้เคยออกไปเที่ยว hang out ด้วยกัน ตอนนี้ฟ้าเริ่มใกล้สว่างแล้ว เขาได้ออกไปข้างนอกบ้าน ที่พุ่มไม้มันได้มีหุ่นยนต์ตัวนั้นมาแอบดูเขาอยู่ เขาและมันยืนจ้องหน้ากันอยู่สักพัก แล้วแดนนี่จะเรียกมันว่า เจคอบ มันมีท่าทีเหมือนกับเข้าใจคำถามของแดนนี่ มันยังคงยืนจ้องหน้ากับเขา แล้วมันก็เป็นหุ่นยนต์ที่พูดไม่ได้ สักพักมันจะวิ่งหนีไป และนี่คือตอนจบของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักทั้งสองตลอดกาล ก็จบกันไปแล้วนะคะกับตอนที่2ของซีรีส์เรื่องนี้ ขอเสริมนิดนึงนะคะว่าหากใครสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างของแดนนี่ แล้วเจคอบเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่างของหุ่นยนต์ได้อย่างไรนะคะ จากที่ Madam Movies ได้ลองไปอ่านความคิดเห็นของเหล่านักวิจารณ์เนี่ยก็ได้คำตอบมาว่าหนังเนี่ยจะฉายให้เราเห็นอยู่แล้วนะคะว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยถูกสร้างให้มีลักษณะที่ขี้อายแล้วก็แอบซ่อนตัวอยู่ในป่านี้อยู่แล้ว และตอนที่เจคอบเนี่ยเกิดความโมโหและเอาตัวเองเข้าไปในเครื่องสลับร่าง ก็อย่างที่เราเห็นเงื่อนไขการสลับร่างนะคะ คือจะต้องมีมนุษย์อีกคนนึงเนี่ยรออยู่ข้างนอก แต่ในเคสของเจคอบเขาเข้าไปเพียงลำพัง แล้วบังเอิญหุ่นยนต์ตัวเนี้ยก็อยู่แถวๆนั้นพอดี วิญญาณของเจคอบเนี่ยนะคะก็เลยได้เข้าไปอยู่ในร่างของหุ่นยนต์ ส่วนหุ่นยนต์เนี่ยนะคะมันไม่มีวิญญาณจะไปสลับเข้าร่างของแดนนี่ เมื่อร่างกายที่ไม่มีวิญญาณ ร่างกายนั้นมันก็เลยไม่ตอบสนองใดๆ เขาก็เลยกลายเป็นเจ้าชายนิทราไป หวังว่าคงจะไม่งงกันนะคะ หรือถ้าสงสัยตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ถามกันมาได้ค่ะ จากตอนนี้นะคะ เราจะได้เห็นว่าในขณะที่บางครั้งเราเนี่ยไม่พอใจในชีวิตของเรา มันเนี่ยก็มีคนอื่นที่เขาพร้อมอยากจะเกิดมาเป็นตัวเราเช่นกัน เมื่อเขามีโอกาสเข้ามาแทนที่เราเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่คิดที่จะคืนมันให้เราอีกเลย แถมยังมาแย่งคนที่เราแอบชอบไปอีก และที่น่าเจ็บใจนะคะ มันดันใช้ร่างกายของเราเนี่ยไปจีบคนที่เราแอบชอบ ดังนั้นประโยคข้อคิดดีๆจากตอนนี้คงจะเป็นคำถามของแดนนี่เนี่ยแหละค่ะ ตอนที่เจคอบได้เดินมาแซวฝีมือการทาสีโรงนาของเขา แล้วเขาเนี่ยก็เลยถามเจคอบไปว่า นายอยากจะมาแลกชีวิตกันไหมล่ะ
Missed the spot. You want to trade?
สำหรับมาดามแล้วนะคะ ก็คงจะขอตอบได้เลยค่ะว่าไม่แลกค่ะ เอาละค่ะ ถ้าคุณพอจะถูกใจคลิปนี้อยู่บ้าง ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า จะเป็นเรื่องราวของเมย์หญิงสาววัยแรกรุ่น ที่เธอจะสงสัยว่าทำไมนะช่วงเวลาและความรู้สึกดีๆของมนุษย์เรา ถึงได้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปง่ายดายยิ่งนัก แล้วเธอเนี่ยจะสามารถเก็บความสุขเหล่านั้น ให้อยู่กับเธอไปตลอดกาลได้อย่างไร แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้ไปเจอเข้ากับผู้ชายคนหนึ่งที่ทำให้เธอได้รับรู้ถึงความสุขพิเศษเหล่านั้น พร้อมกันกับที่เธอเนี่ยนะคะ ได้ไปเจอเข้าให้กับเครื่องหยุดเวลา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น พบกันได้ในสัปดาห์หน้า สุดท้ายนี้ อย่าลืมดูแลและรักตัวเองมากๆนะ ด้วยรักและเป็นห่วง บ๊ายบายค่ะ